ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็มาอยู่พี่ KingONE9 กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies 2 นะผมก็เป็นเกมในวัยเด็กของใครหลายๆคนนะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม แต่ใครที่เคยเล่นเนี่ยก็จะรู้นะว่า Plants vs Zombies ภาค 2 เนี่ยมันผ่านง่ายมากเลย ซึ่งมันเนี่ยทำให้ผมเนี่ยคิด challenge ขึ้นมานะว่าเราเนี่ยจะสามารถจบเกมได้หรือเปล่าโดยใช้พืชแค่ 3 ตัวนะครับผม ซึ่งเราพืชที่3พืช 3 ตัวที่เราจะใช้นะครับผมนั่นก็คือ 1. ทานตะวัน Sunflower แล้วก็ตัวที่ 2 Pea Shooter และตัวที่ 3 นั่นก็คือเจ้าตัวอย่างมันฝรั่งมันชื่ออะไรวะ Potato Mine น่าจะใช่นะครับผมเราจะใช้แค่ 3 ตัวนี้ในการผ่านทุกด่านที่เป็นไปได้ ซึ่งผมคิดกฎมาแล้ว 4 ข้อ ข้อที่ 1 เราจะใช้แค่ 3 ตัวในการผ่านทุกด่านใน Plants vs Zombies ภาค 2 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า กฎข้อที่ 2 ห้ามใช้ Plant Food ยากมากนะผมหรือว่าไอใบเขียวๆที่ใช้เสริมแกร่งเนี่ยห้ามใช้ กฎข้อที่ 3 ห้ามใช้พลังงานพิเศษ 3 อัน 3 อันที่อยู่ล่างขวาครับห้ามใช้นะ ผมคิดว่ามันโกงเกินไปแล้วมันจะผ่านง่ายเกินไปนะ กฎข้อที่ 4 ด่านไหนที่มันไม่ให้เราเลือกตัวเนี่ยแล้วมันไม่มี 3 ตัวนี้นะผมถึงมีแค่ Sunflower เนี่ยผมก็ใช้แค่ Sunflower ผ่านไม่ได้นะผม Sunflower ผ่านไม่ได้นะ ซึ่งกฎข้อที่ 4 เนี่ยก็จะมาช่วยให้ผมเนี่ยสามารถจบเกมนี้ได้นะนั่นก็คืออย่างเช่นด่านสายพานที่มันมีตัวอย่างแบบมีแค่ตัวเจ้าตัวอย่างนี้ในภาคในด่านหนึ่งนะก็จะสามารถมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถผ่านได้นะครับ แต่ผมเนี่ยก็จะอนุโลมนะอนุโลมให้ด่านที่มันแบบเราเลือกไม่ได้เราก็จะใช้แค่ตัวในนั้นผ่านไปก่อนนะก็จะข้ามด่านนั้นไปนะ อ่ะก็อย่างที่บอกไปนะว่าเราจะใช้พืชแค่ 3 ตัวในการจบเกม Plants vs Zombies 2 นั่นเองนะผมนั่นก็คือเจ้าตัวอย่าง Pea Shooter ร่างแรก ทานตะวันร่างแรก แล้วก็เจ้าตัวอย่างระเบิดนั่นเองนะผมในการจบนะ ซึ่งเราจะมาเริ่มในด่านที่2นะผมสำหรับใครที่ยังไม่ดู part 1นะแต่ part 1เนี่ยก็ยังไม่ใช้กฎนี้นะผม ไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวกันหรือเปล่านะสำหรับใช้แค่ 3 ตัวในการจบเกม Plants vs Zombies นะ ไปครับผมไปในด่านที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับผมเฮ้ยเกือบตกนะโทรศัพท์ว่าไงเดฟบลาบลาบลาเพนนีโอ้ยอยู่ดีผมก็จำชื่อเจ้ารถตู้ได้ มาครับผม3ตัวหลักตัวอื่นก็หยิบมาให้มันครบๆนะครับผมอย่างที่บอกไปนะว่าคุณโดนผมแน่ คือเขาไม่ไหวผมหรอกนะ ผมบอกตรงสำหรับเจ้าพวกซอมบี้นะโดนผมเล่นเข้าที่หัวเข้าที่หน้าแน่ก็แผนของเรานะผมก็คือวางเจ้าทานตะวันเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะวางได้แค่ไหนแล้วซึ่งมันไม่มีอุปสรรคเหมือนด่านหนึ่งแล้วนะ ซึ่งในด่านแรกเนี่ยมันมีอุปสรรคก็คือเจ้าตัวอย่าง เขาเรียกอะไรนะหลุมศพนะหลุมศพเนี่ยทำให้เราเนี่ยเล่นยากมากเลยนะมันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถวางอะไรนะ วาง Pea Shooter เนี่ยถึงมันจะวางได้ผมแต่มันจะติดนะคือมันจะติดอะไรก็ไม่รู้นักหนานะผมอย่างแบบติดหลุมศพนะทำให้แบบเล่นยากมากนะผมสำหรับด่านหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรนะผมเราข้ามมาด่าน2เลยแล้วกันนะ challenge นี้นะผมก็มีความยากนะผมแบบ ผมคิดว่าแบบ ไม่เป็นไรนะผมเก่งผมทำได้อยู่แล้วนะก็อย่างที่บอกไปนะว่าผมจะไม่ใช้เจ้าตัวอย่าง plant food นะ สำหรับมหาเทพแบบเรานะก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับคือแบบชิลๆนะครับผม กินถ่วงเวลานิดนึงนะ วางตรงนี้แล้วกันให้มันถ่วงเวลาซอมบี้นิดนึงก็ยังดีนะครับ ว้าว ว้าวโดนผมเล่นเข้าที่หัวเข้าที่หน้าแน่ อย่างที่ผมบอกไปนะว่า เนี่ยมันยากมากนะผมแต่ก็ ไม่เกินฝีมือของราชาอย่างผมหรอกนะครีมวันไรจ้าน้องชาย โอ้โหบอกตรงๆว่า easy นะน้อง สำหรับด่านแรกนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแบบมีแค่เจ้าซอมบี้โจรสลัดหัวดอนะโดนผมตบเป็นไก่ผมบอกตรง คือระดับราชาสายฟรีโนหนึ่งอย่างผมอยู่แล้วเนาะก็ แต่ด่านนี้ก็จริงๆผมก็น่าจะเล่นเป็นสายฟรีนะเพราะไม่มีตังค์เติมนะใครมีตังค์เติมก็ เติมไปนะแต่ผมเนี่ยไม่มีตังค์เติมนะ นี่ไงโดนผมเล่นเข้าที่หัวเข้าที่หน้าเข้าให้ไงพวกซอมบี้ไม่ไหวหรอกโดนมหาเทพเล่นเนี่ยโอ้โหผ่านชิวๆนะสำหรับด่านที่1ของโจรสลัดเจ้าตัวได้เจ้าตัวอย่างข้าวโพดมานะไอเนยนะ ซึ่งผมเนี่ยไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ ชิลๆโอ้โหรีบข้ามไปดิวะ เอ้ย ไปดิ ค้างหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห achievement อะไรครับเนี่ยขึ้นมาเต็มเลย เร็วๆครับน้องชาย ไปต่อกันด่านที่2กันเลยดีกว่า มาต่อกันในด่านที่2กันเลยดีกว่านะสำหรับด่านโจรสลัดนะครับผมก็เราก็จะใช้แค่3ตัวมหาเทพนะครับผม ก็ช่วยคิดชื่อแบบสามประสานแดนแบบสามประสานแพนไหมครับ หรือว่าแบบ three plant three plant ก็ช่วยคิดแบบชื่อ combo ของผมหน่อยนะเจ้าทานตะวัน Pea Shooter แล้วก็เจ้าตัวของมันฝรั่งนั่นเองนะจ๊ะก็บอกเลยว่าโดนผมเล่นเข้าที่หัวเข้าที่หน้าเข้าให้นะ ก็สำหรับแผนในการวางตัวของผมนะนั่นก็คือเราจะวางแค่แถวที่มันมีอย่างแถวที่มันไม่มีน้ำนะผมทานตะวันเราจะวางแค่แถวพวกนั้นนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยวางเจ้าตัวของแผน เจ้าตัวของ Pea Shooter ได้เยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเราวางแถวนี้นะมันจะไม่มีพื้นที่ให้เราวางเจ้าตัวของ Pea Shooter นั่นเองนะครับ แต่ผมก็บอกตรงนะว่า challenge นี้มัน easy มากเลยนะครับผม ชิลชิลจอยจอยครับน้องชายบอกตรงๆเลยว่า easy แบบ basic อะระดับแบบ basic เด็กน้อยเขาเล่นกันนะครับ ระดับนี้โอ้ผมบอกตรงว่าชิลเกินไปนะ คือขอยากกว่านี้นะครับอุ๊ยตัวอะไรครับเนี่ย เจ้าตัวของนกนางแอ่นเข้าที่หัวไง ก็ผมบอกแล้วนะว่าผมเนี่ยมันมหาเทพอยู่แล้วน้องชายใช้แค่3ตัวก็สามารถผ่านทุกด่านได้อยู่แล้ว แบบชิลๆจอยๆเลยครับพี่น้อง ก็เราก็จะใช้แผนแค่นี้นะผมก็จะพยายามใช้ให้ได้แค่ทุกด่านนะก็ไม่รู้จะใช้ได้ทุกด่านหรือเปล่านะสำหรับแผนนี้นะโอ้โห ล่างเริ่มเยอะล่างเริ่มเยอะเอ้ย ไหวดิเอ้ยไหวไหวชิว ดีคูลดาวน์ นี่ ไม่เป็นไรนะคือเราเทพอยู่แล้วนะครับก็ตบชิวชิวอยู่แล้ว ปึ๊บเอ้ย ปึ๊บนี่ แล้วก็เพิ่มความแบบชิลจอย จอย ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับโอ้โห ก็ใครช่วยคิด challenge เพิ่มเติมแบบขอยากกว่านี้แบบ ห้ามใช้แบบ plant food อะไรอย่างงี้ด้วยครับจำกัดการวางตัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็ด่านที่2ผ่านไปแล้วไปดูในด่านที่3กันต่อ โอ้ย achievement จะขึ้นอะไรเยอะแยะเอ้ย achievement มาต่อกันในวันที่3กันดีกว่าครับน้องชายก็เราก็ใช้แค่3ประสานแดนหน้าแบบชิลๆกันไปเลยนะครับแบบชิลๆจอยๆ3ประสานแดนหน้าของเรานะ ก็แบบขอยากกว่านี้มีหรือเปล่าครับก็ช่วยคิดกันมาได้นะว่าแบบอยากเพิ่มกฎข้อไหนอะไรยังไงนะจ๊ะก็จะเอาไปปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมอุ๊ยผมลืมนะ คุยเพลินไปนิดนึงนะลืมเลยว่า ต้องอย่าวางนี้นะผมเพราะมันไม่มีที่วางให้เจ้าตัวของ Pea Shooter ของเรานะ ก็ชิวๆไปนะผม ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับน้องชาย อย่างนี้มันชิลไปหรือเปล่าโอ้ พี่ถามจริงน้องชายมันชิลเกินไป โอ้โห คือแบบซอมบี้นี่ไม่ขนามือเราแล้วขอแบบ ให้แบบเจ้าของเกมชื่ออะไรก็บอกกันมาได้ผมจะได้เรียกถูกนะ อยากได้แบบโหมด Nightmare อย่างเงี้ยครับแบบขอเนื้อเรื่องแบบ Nightmare ได้ไหม แบบมันง่ายเกินไปอ่ะ มันแบบ basic basic อ่ะโอ้โหระดับเด็กอนุบาลเขาเล่นกันอ่ะ คือแบบขอยากกว่านี้ได้ไหมครับ GM ผมกดเร่งเลยดีกว่านะคือผมอุ๊ยวางผิด คือผมเทพอยู่แล้วนะ คือ เจ้าตัวอย่างอันนี้เขาเรียกอะไร plant food ก็ไม่ต้องเก็บนะครับผมอ่านชื่อถูกไหมเนี่ยช่างมันแล้วกันนะครับก็ไม่ต้องเก็บนะสำหรับเจ้าตัวของ plant food นะครับผมชิวๆนะอุ๊ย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  ซอมบี้ไม่ขนามือพี่ไอ้น้องชาย อุ้ยไอหัวกลวยไอหัวกลวยมาไอหัวกลวยมาน้อง นี่นี่นี่โดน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 ลุมสกรรมโดนลุมสกรรมไปดีโดนลุมสกรรมไปดี ไหวกับพี่หรือเปล่าเว้ย ไหวหรือเปล่าไอ้น้องโอ้โหซอมบี้คือแบบ ชิลเกินไปครับพี่น้องชายขอยากกว่านี้มีหรือเปล่าโอ้โหคือไม่ต้องเอาเผลอเก็บ plant food ไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ใช้อยู่แล้วนะเพราะว่าอย่างเราเนี่ยมันระดับมหาเทพอุ้ยแล้วตัวมันคือไฟมานะครับผม ก็สำหรับด่านที่3ก็ชิลๆไปอยู่นะแบบ easy อย่างเลยครับน้องชาย อ่ะมาต่อกันในวันที่4กันเลยครับน้องชาย ว้าวว้าวว้าวพี่บอกตรงนะน้องว่ามันเนี่ย easy เกินไป ขอยากกว่านี้สักพันเท่าได้ไหมคะอุ้ยเพิ่งมาสังเกตนะครับเนี่ยว่าบ้านของเจ้าเดฟเนี่ยมันเป็น แบบแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบโหแบบดูแบบ โอ้ ย้อนยุคเอ้ยแบบมันดูเป็นเรือนะครับแบบบ้านของกัปตันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อคุณก็ลองดูสิครับเนี่ยคุณดูดิแบบมันมีแบบสมอเรือนะไม่ใช่สมอเรือเขาเรียกอะไรห่วงยาง อะไรครับเนี่ยผมเรียกสมอเรือเป็นห่วงยางฮะผมเรียกห่วงยางเป็นสมอเรือนะเบลอ เบลอแบบขั้นสุดอะน้องไม่ไหวแล้วนะหัวสมอง ปลิวไปหมดแล้ว ก็เราก็ยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับแต่เบลอไปนิดนึงนะมันติดนะติด จริงๆผมอยากไปเริ่มที่แบบแมปทะเลทรายแต่คือผมขี้เกียจเล่นใหม่นะครับผม ก็เริ่มที่ด่านนี้ไปแล้วกันนะด่านทะเลทรายก็ถือว่า basic นะแต่ผมบอกตรงนะเพราะว่าด่านทะเลทรายเนี่ยมันยากนะมันยากมากนะผมเพราะว่ามันเนี่ยมีเจ้าตัวของอะไรนะกำแพงแล้วหรือว่าหลุมศพเนี่ยโผล่ขึ้นมาทำให้แบบเล่นยากมากเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ขนาดมือผมหรอกถึงผมย้อนกลับไปคือผมก็ตบชิวอยู่แล้วนะ คือแบบไม่มีซอมบี้ตัวไหนสามารถแบบสู้ราชาอย่างผมได้อยู่แล้วไอ้น้อง โอ้โหเราก็แค่วางเจ้าตัวของ Pea Shooter ไปแบบเบิ่มเบิ่มเราก็จะสามารถชนะด่านนี้ไปแบบชิลๆอยู่แล้วนะครับ คือมันก็ไม่มีใครสามารถสู้ราชาสายฟรีอยู่แล้วนะ คือมันติดมาจากเกมวันพันแมนนะมันติดนะราชาสายฟรีเนี่ยโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เราอันนี้เราก็จะเล่นสายฟรีอยู่แล้วนะครับผม คือแบบ ก็ทุกคนก็น่าจะได้ยินกฎไปแล้วนะครับว่าด่านไหนที่เราแบบไม่สามารถเลือกตัวของ3ตัวนี้ได้ก็ เราก็จะเล่นไปตามนั้นนะครับผมให้มันผ่านด่านนั้นไปพอนะ แต่ผมก็บอกตรงนะว่าแค่ challenge พวกนี้ก็ยากมากแล้วนะครับผม อุ๊ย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 เจ้าหัวถังมาหัวถังมาเฮ้ยหัวถังเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยครับน้องชายช่วยด้ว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 ยหัวถังเต็มเลยหัวถังเต็มเลย หัวถังเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อยน้องใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ใจเย็น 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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ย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  ยื้อเวลาไว้ไอ้น้องยื้อเวลาไว้ ยื้อเวลาไว้ยื้อไว้ยื้อไว้นายทำดีที่สุดแล้ว โอ้ยมันเยอะจังอ่ะ เอ้ย ไม่ยอมหรอกข้าไม่ยอมข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าเนี่ยมันมหาเทพไอ้น้องนี่ไง นี่ไงเข้าที่หัวเข้าที่หน้าเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยมันจะไม่ไหวเอาแล้วเนี่ย เอ้ยนี่ไงไม่ไหวพี่หรอกไอ้น้องนี่นี่นี่ไหวหรือเปล่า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 นี่ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่ ก็ยังผ่านมาอยู่นะ ได้อะไรครับเนี่ย หีบสมบัติ อะไร ว่าไงเจ้าเดฟ ว่าแบบ มันคืออะไรเนี่ย Mystery Box ไม่ใช่ อะไรวะ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย คุณเห็นสามอันนี้ไหมครับผม ของดีอ๋ออ่ะมันบอกอะไร อ๋อโอเค ชิวชิว เสียงอะไรตกใจหมด คุณเห็นอันนี้กันไหมครับเอ้ย เนี่ยมุมขวาบนเนี่ยเอ้ย ของดีเลยครับเนี่ยเพราะว่ามันทำให้เราได้เศษชิ้นส่วนของเจ้าตัวของแพนมาอัปเกรดนั่นเองนะ เนี่ยเจ้าเศษเอามาอัปเกรดอย่างเงี้ยครับผมที่เราต้องใช้ตังค์ไปซื้อนะแต่ก็ หาได้แล้วผมสำหรับสายฟรีนะ โอ้โห นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูตาหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบเอานะครับผม โอ้ย โอ้ย Let's go แล้วพอผ่านมาได้เนี่ยมันก็จะได้เจ้าตัวของ เขาเรียกอะไรครับเนี่ย ใครรู้ก็เม้นบอกกันได้นะผมแล้วพอผ่านเนี่ยโอ้ย achievement เลิกเด้งดิครับเอ้ยคนเขาจะดูนี่เห็นไหมครับมันจะขึ้น1อันนะซึ่ง1วันเนี่ยเราจะสามารถหาได้3อันนั่นเองนะครับผม ก็โอ้โหได้อยู่ครับผมได้เจ้าตัวของระเบิดมานะซึ่งจะทำให้เราเนี่ย ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นโฆษณาอีกแล้วท้อ อ่ะโอเคดูโฆษณาหมดแล้วนะผมก็อย่างที่บอกไปนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถหาได้3อันนะผมสำหรับอันนี้นะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเล่นผ่านได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าเราจะใช้แค่3ตัวในการผ่านทุกด่านนั่นเองนะครับผมแต่เราก็มหาเทพอยู่แล้วคือผ่านได้อยู่แล้วนะครับผม แต่เมื่อกี้ก็ตายแล้วนะ เริ่มแย่แล้วอ่ะ เริ่มแย่แล้วน้องชายเริ่มแย่แล้ว ไม่เป็นไรเราไปแก้ตัวในด่านที่5กันดีกว่านะเดี๋ยวผมไปเล่นหลังไมค์เอานะผมสำหรับกิจกรรมมันเมื่อกี้นะมันมาทุกวันนะผมก็ใครขยันก็จะได้ตัวเร็วขึ้นนะแล้วก็สำหรับวันที่5นี้นะผมก็มีอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรนะผมก็เราโหดอยู่แล้วนะครับใช้แค่3ตัวก็ผ่านได้ทุกด่านโอ้โหเราเนี่ยมันมหาเทพจริงๆเลยมันอีเวนต์อะไรวะ คือช่างมันแล้วกันนะครับผมเรามันมหาเทพอยู่แล้วอุ๊ยอะไรครับเนี่ยไหนบอกอย่าวางตรงนี้มันไม่มีพื้นที่ยิง ไหวไหมเนี่ยโอ้โห เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับ เบลอจัดนะตอนนี้เบลอจัดเบลอจัดอะตอนนี้โอ้โหช่วยได้ครับช่วยได้ครับช่วยได้ครับเฮ้ยแต่ผมคิดว่าไอเดียเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่รายการวางผมคิดว่าวางแถวอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะครับซึ่งมันทำให้แบบ มันทำให้แถวเนี้ยมันมีพื้นที่วางในเจ้าตัวของแพนนะครับผม มันจะทำให้ผมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมก็สายฟรีโน้ตหนึ่งอย่างเราก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเรียนรู้กันไปนะผมก็ไม่มีใครสามารถเก่งได้ทุกเรื่องหรอกนะครับผมแต่เราเนี่ยก็จะทำให้มันเนี่ยเก่งได้นั่นเองนะครับผม โอ้โหหาเสียงอะไรครับเนี่ยเสียงดัง ครับครับพี่ครับ เข้าไมค์ผมหมดแล้วเว้ยเข้าไมค์ผมหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเข้าไมค์หมดแล้วช่วยด้วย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  help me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  please help me please help me please help me please oh no โอ้ยซอมบี้เต็มเลยซอมบี้เต็มเลยเอ้ย ไหวไหมครับเนี่ยไม่เป็นไรนะเรามีเจ้าตัวอย่างระเบิดเวลาบูม ก็ เรานี่มันเทพจริงๆเลยนะก็ไม่มีใครสามารถสู้สายฟรีอยู่แล้วนะจ๊ะแต่มันก็ไม่ได้แข่งกับใครนะผมก็แค่ท้าทายตัวเองนะครับชิวๆไปนะ ชิวๆโอ้ชิวเกินชิวเกินขอยากกว่านี้มีไหมครับบอกตรงว่าชิวเกินไป ชิวเกินไป ขอยากยากอะน้องชายมีหรือเปล่า คือแบบมีหรือเปล่ายากยากอะโอ้โหอย่างนี้มัน basic อะน้อง ขอยากยากอะโอ้โหนี่โดนเจ้า Pea Shooter เล่นเข้าที่หัวเข้าที่หน้า โอ้ผ่านมาแล้ว5ด่าน ก็เราจะแบ่งเป็น part นะครับก็คือ part ละ5ด่านนะก็ไม่รู้ว่า จะทำได้แค่ไหนผมคิดอยู่นะว่าผมจะทำคลิปยาวคลิปหนึ่งแบบรวม5ด่านที่ผมเล่นไปนะครับผมว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะไม่ใช่รวม5ด่านสิรวมด่านด่านหนึ่งนะผมที่เล่นไปนะ เฮ้ย หาเสียงอะไรเนี่ย เข้ามาหมดแล้วเฮ้ย อ่ะก็พอไว้ที่ด่านที่ 6 ก่อนแล้วกันนะครับ เออ ก็
Magicka
โอ้ย
is harder than you think.
เบื่อเดี๋ยว
You get 10 seconds to combine as much spells as possible.
part หน้าผมปิดเน็ตแล้วนะ คือผมขี้เกียจตัดต่อนะครับ
There are three basic elements.
อ่ะก็สำหรับ part นี้ก็พักไว้แค่นี้ก่อนนะผมผมจะเล่นพักละ5ด่านนะครับผมเออ part ละ5ด่านนะเออ ก็จะแบ่งเป็น part ๆไปนะครับผมสำหรับผมคิดอยู่นะว่าผมจะทำ part รวมแบบจบอันนี้นะผมเออเขาเรียกอะไรนะจบหนึ่งด่านนะ ก็จะทำคลิปใหญ่คลิปหนึ่งนะผมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเออก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ ก็สำหรับกฎก็น่าจะ basic basic easy ไปนะผมก็ราชาสายฟรีอย่างผมก็ผ่านได้ทุกเกมนะครับผมเออก็แนะนำเกมมากันได้นะ แต่ผมเล่นแค่ในมือถือนะผมเพราะว่ามีแค่มือถือนั่นเองนะ ก็ผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ทุกคนให้ได้มากที่สุดนะผมก็ผมจะพยายามทำ challenge ที่แบบ easy easy นะผมแต่ตอนนี้ก็ challenge แบบมัน easy เกินไปนะ ใครสามารถช่วยผมแบบยากๆแบบผ่านยากๆหน่อยก็บอกมาได้นะครับผมเออแต่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแบตเหลือหนึ่งแล้วนะครับผมเออก็ขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีก็เราเจอกัน part หน้านะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับผมก็สำหรับ challenge นี้ก็ ยังไม่ปิดนะครับผมก็จนกว่าจะผ่านทุกด่านก็จะปิดลงไปนะลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย